สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของนางเอกหมอลำยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรนั่นเองนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรก็ถือได้ว่าเป็นพระเอกนางเอกนะคะแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองซึ่งก็มักจะมีการปล่อยผลงานนะคะออกมาให้เราได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะคะหรือว่าผลงานการไปร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตตามร้านต่างๆนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นผลงานไลฟ์สดกับทางคณะหมอลำเสียงวิหกเองแล้วอย่างตอนนี้นะคะทั้งนกพงศกรยูกิเพ็ญผกานะคะก็กำลังเตรียมที่จะมีการเปิดวงนะคะหมอลำเสียงวิหกในฤดูกาลที่สามหรือว่าปีที่สามนั่นเองนะคะในวันที่สิบสองตุลาคมนี้นะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างตื่นเต้นกันมากๆเลยว่าผลงานในปีนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเองนะคะยังไงก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้แล้วนอกจากนั้นเองนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทั้งนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะก็เคยมีการปล่อยผลงานเพลงออกมาแล้วซึ่งตอนนั้นนะคะก็ได้มีการปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าคนงามนั่นเองนะคะปล่อยออกมาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าชื่นชอบนะคะแล้วก็ยอดวิวเนี่ยทะลุล้านวิวเลยนะคะแล้วก็ยังมียอดเล่นใน TikTok เนี่ยเยอะมากๆเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่ประสบความสำเร็จของนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะแล้วก็มักจะมีการนำเพลงนี้เนี่ยนะคะขึ้นไปร้องอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยตลอดเลยนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันแล้วอย่างล่าสุดนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพลงใหม่ของทั้งคู่นั่นเองนะคะซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะคะก็มีชื่อเพลงว่าสายแนนนั่นเองนะคะก็คือเพลงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากเพลงอ่าเพลงแรกนะคะก็คือเพลงคนงามเพลงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีดนตรีที่ช้าแล้วก็มีเนื้อเรื่อง Story in Love อะไรต่างๆเนี่ยให้เราได้ติดตามกันก็ได้มีการปล่อยเพลงนี้นะคะออกมาในวันที่สี่ตุลาคมนั่นเองซึ่งพอปล่อยออกมาเนี่ยนะคะก็คือ feedback ดีมากๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงนะคะแล้วก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เยอะมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาขอพูดถึงนะคะเกี่ยวกับคอมเมนต์ของแฟนๆนะคะที่ได้มีการพูดถึงนะคะแล้วก็กระแสตอบรับของเพลงนี้นั่นเองโดยส่วนมากเนี่ยนะคะก็จะมีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเนื้อเพลงหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยความหมายดีมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะจริงๆแต่งออกมาได้ดีมากๆประมาณนี้นะคะแล้วก็คำเนี่ยสวยงามจริงๆประมาณนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อเพลงนั่นเองนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงเลยก็คือ เอ็ม วี เพลงนั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะก็ได้มีการไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่มอขอนแก่นนะคะก็จะมีการแบบว่าเห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่ในลุคของชุดนักศึกษาหลายๆคนเนี่ยก็บอกนะคะว่า เอ็ม วี เนี่ยสวยมากๆรวมทั้งเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ชวนฟินกันจริงๆนะคะรวมทั้ง ครั้งนี้นะคะก็ได้ความพิเศษก็คือมีพ่อตุ้มนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อของยูกิเนี่ยมาร่วมเล่น เอ็ม วี ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆ แล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆคนต่างพูดถึงเลยก็คือแบบว่าเสียงร้องของทั้งคู่นั่นเองสำหรับยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกร หลายๆคนนะคะก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีเสียงที่เข้ากันมากๆ แล้วก็ร้องออกมาเนี่ยนะคะก็คือเพราะจริงๆ ชอบตั้งแต่คำแรกเลยประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคอมเมนต์ดีๆของแฟนๆนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงเพลงใหม่นะคะ ของนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะ ในเพลงสายแนนนั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะจริงๆแล้วก็ได้มีการปล่อยออกมาตอนนี้เนี่ยยอดวิวนะคะ ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มีแฟนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะจริงๆ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปฟังกันได้นะคะ สามารถไปเพิ่มยอดวิวนะคะ ให้กับเพลงสายแนนของทั้งคู่กันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะคะ ทุกๆผลงานของนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ